J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เตรียมอุปกรณ์การเรียนและหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมานะคะ ต่อจากเรื่องที่แล้วนะคะสระเอะนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ พอเข้าใจกับเรื่องสระเอะกันไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบหก กันนะคะ เรื่องสระเออนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ เรื่องสระเอะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสระเออนั้น นักเรียนมาฟังนิทานเรื่องสองเกอ สังเกตคำที่ผสมด้วยสระเออ แล้วช่วยกันจับใจความนะคะ ไปฟังกันค่ะ นิทานเรื่องสองเกอ ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่ง หนูนาและกบเป็นเพื่อนกัน กบอยากเดินเร็วเหมือนหนู ทั้งสองตกลง จะผูกขาติดกัน จะได้ไปไหนพร้อมกัน วันหนึ่ง สองเกอ ออกไปหากินที่บึงใหญ่ กบอยากเล่นน้ำ มันลืมไปว่า ผูกขาติดไว้กับหนู หนูว่ายน้ำไม่เป็น จึงขาดใจตาย ขณะนั้น เหยี่ยวบินผ่านมา เห็นหนูตายลอยน้ำ มันจึงบินโฉบจับหนู แต่ขาของหนูผูกติดกับกบ สองเกอจึงกลายเป็นเหยื่อของเหยี่ยว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่ะ มาดูข้างๆ กรอบเรื่องนิทานเรื่องนี้นะคะ แล้วมาตอบคำถามกันนะคะเด็กๆ เรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัวคะ เอ๊ะ ใครตอบได้บ้างนะ ถูกต้องแล้วค่ะ สามตัว ต่อไปข้อที่สองนะคะ สองเกอ หมายถึงใครคะเด็กๆ ในเรื่องที่เราฟังคะ ใช่แล้วค่ะ กบและหนูนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ตอนจบของเรื่อง นี้เกิดขึ้นที่ไหนนะคะเด็กๆ เขาไปไหนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เกิดขึ้นที่บึงใหญ่นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ ตอนจบของเรื่องนี้เป็นอย่างไรคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ เหยี่ยวโฉบจับหนูและกบไปกินนะคะ จากนิทานที่ได้ฟังแล้ว เพื่อนๆควรปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างไรคะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามารู้จักกับความรู้เรื่องสระเออกันนะคะ สระเออเป็นสระเสียงยาว สระเออประกอบด้วย สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวอ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เจอ คำสระเออที่มีตัวสะกด จะใช้รูป ต่อไปนี้นะคะ เช่น เงิน คำสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ตัวอจะลดรูปหายไป จะใช้รูปต่อไปนี้นะคะ เอ เช่น เกย คำสระเออที่ยังคงรูปเออ แม้มีตัวสะกด ได้แก่ เกิล เทอม เทิน เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีเขียนสระเออ ให้เขียนสระเอ ก่อนนะคะ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนตัวอ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกัน ตามลูกศรดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำสระเออกันนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำสระเออ เจอ สะกดว่า จอเออเจอ เกอ สะกดว่า กอเออเกอไม้โทเกอ เกลอ สะกดว่า กอลอเออเกลอ เขิน สะกดว่า ขอเออนอเขิน เกย สะกดว่า กอเอยอเกย เทอม สะกดว่า ทอเออมอเทอม ค่ะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระเออกันต่อนะคะ เชอ เบอ เธอ เจอ เตอ เผลอ เกลอ เมอ เนอ สะเหนอ สะเหมอ เผอเรอ เผอเจ้อ เบ้อเร่อ กระเชอ อำเภอ ชักเขย่อ เจอเจอ ชะเง้อ คอยเก้อ เพื่อนเกลอ เผลอไผล ละเมอ เปิด เดิน เขิน เมิน เชิง เทิง เริง เพลิง เกิด เจิด เชิด เทิด เทิด เอิก เบิก เดิม เติม เพิ่ม เริ่ม เสริม เฉลิม เจริญ เผชิญ เผอิญ เพลิดเพลิน เตย เงย เกย เขย เคย เฉย เชย เทย เนย เผย เมย เลย เสย เหย เอย เฉลย เอ่ย เย้ย ต่อไปนะคะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระเออกันต่อนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ พี่ทำไข่ลูกเขยอร่อย วันเปิดเทอม เด็กเบิกบานใจที่ได้มาโรงเรียน แม่ทาเนยบนขนมปัง สองเกลอนั่งเล่นกันอย่างเพลิดเพลิน น้องนอนละเมออยู่เสมอ เตยเริ่มเก็บออมเงินในวันเกิด ต้นเตยเจริญเติบโตรวดเร็ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนระบายสีคำที่ผสมด้วยสระเออนะคะ อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ ไปดูกันค่ะ ฉันรักเธอ เติบโต นมเนย เปิดเผย ไกวเป ปิดเทอม ร่าเริง เบ้อเร่อ กางเกง เล่นเกม เงินทอง เก้อเขิน พลั้งเผลอ ดีเด่น ก้อนเมฆ เปิดเทอม ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีคำที่ผสมด้วยสระเออนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ดังตัวอย่างคำว่าเบิก คำต่อไปนะคะ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ นอเอยอเนย ดอเออมอเดิม ฉอเอยอเฉย ทอเออมอเทิม มาดูอีกฝั่งนะคะ ลอเออก่อเลิก พอเอองอเพิง ตอเออบอเติบ คอเอยอเคย ทอเอยอเทิน ให้เด็กๆเติมคำลงไปนะคะ เขียนให้เป็นคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สี่ ให้นักเรียนเติมคำสระเออให้ตรงกับรูปภาพนะคะ อ่ะ เริ่มจากไข่เป็นลูกไก่แล้วก็แม่ไก่อะไรโตคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เติบโต อ่ะ มาดูในภาพนะคะ ทาอะไรเอ่ย ดูสิคะคุณแม่ทาอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ทาเนย ต่อไปเด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ คือใบอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ใบเตย รูปต่อไปนะคะ เห็นเด็กผู้ชายไหมคะ เขาทำอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เดินเล่น ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งรูปค่ะ เพลิดอะไรเอ่ย เพลิดเพลินนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามคำละสองครั้งนะคะ อ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เผอเรอ เฉยเมย เปิดเผย เพลิดเพลิน คัดลงไปได้เลยนะคะเด็กๆ และข้อที่หกนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเออนะคะ ว่าสระเออเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว ประกอบไปด้วยรูปสระอะไรบ้าง แล้วเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นนะคะ และเมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปอะไร และเมื่อยอยักษ์เป็นตัวสะกดจะใช้ตัวอะไร จะลดรูปหายไปนะคะ
Boom dia da boom, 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 dia da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah.
I, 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 everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for mm, eternity. Boom, dia, da, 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 boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, like a smile on the sunny day. Janta Siri now and forever. Whoa, whoa. I, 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 everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for mm, eternity.
เอาละค่ะเด็กๆ ถ้าทำแบบฝึกหัดเสร็จกันแล้วนะคะ เรามาสรุปความรู้เรื่องสระเออกันนะคะ สระเออเป็นสระเสียงยาว สระเออประกอบด้วยสระเอและตัวอนะคะ สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวอเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เมอ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น เกลอ คำสระเออที่มีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอและสระอิอยู่ด้านบนนะคะ เช่นคำว่าเกิน ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวสระอิจะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่นคำว่าเพลิน ยกเว้นคำสระเออที่มียอยักษ์สะกดจะใช้รูปเอ เช่น เงย คำที่ใช้รูปสระเออคงเดิมมีสองคำ คือคำว่าเทอมและคำว่าเทินเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ เด็กๆ ทบทวนความรู้ ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยรักและห่วงใย แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย